ทำไมเงินล้านต่อไปจึงมาเร็วกว่าเงินล้านแรก เงินหนึ่งล้านแรกมักสร้างยาก แต่ล้านต่อๆไปจะสร้างได้ง่ายมากขึ้น เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินประโยคนี้กันมาบ้าง และเคยสงสัยไหมว่าประโยคนี้เป็นจริงมากแค่ไหน ต้องบอกว่าเรื่องนี้อธิบายได้ด้วยคำว่าอัตราผลตอบแทนทบต้น หรือ Compound Interest อัตราผลตอบแทนทบต้น คืออัตราผลตอบแทนที่คิดจากเงินต้นบวกกับดอกเบี้ย หรือกำไรที่ได้รับจากงวดก่อนหน้า เช่น ถ้าเรานำเงิน หนึ่งแสน บาทไปฝากธนาคารแล้วได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อครบรอบ หนึ่ง ปี เงินของเราจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนสามพัน บาท ก็คือเงินต้น หนึ่งแสน บาท บวกดอกเบี้ยอีก สามพัน บาท ถ้าเราไม่ได้เอาดอกเบี้ยออกมาใช้เลย เงิน หนึ่งแสนสามพัน บาทนี้จะกลายเป็นเงินต้นของปีที่สอง และเมื่อครบปีที่สอง เงินของเราจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนหกพันเก้าสิบ บาท ก็คือเงินต้น หนึ่งแสนสามพัน บาท บวกดอกเบี้ย สามพันเก้าสิบ บาท และในปีถัดๆไปดอกเบี้ยของปีก่อนหน้านั้นก็จะถูกทบเข้ากับเงินที่เราสะสมมา และกลายเป็นเงินต้นของปีถัดไปเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเราต้องการเก็บเงินให้ได้ครบ หนึ่งล้านบาทแรก โดยการลงทุนอย่างสม่ำเสมอทุกเดือน ภายใต้อัตราผลตอบแทนที่คาดหวังปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้เวลานานแค่ไหน ลงทุนเดือนละ สองพัน บาท ระยะเวลาที่ใช้ สิบหกจุดห้า ปี ลงทุนเดือนละ สี่พัน บาท ระยะเวลาที่ใช้ สิบเอ็ดจุดสาม ปี ลงทุนเดือนละ แปดพัน บาท ระยะเวลาที่ใช้ เจ็ดจุดสอง ปี ลงทุนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ระยะเวลาที่ใช้ หกจุดหนึ่ง ปี ทีนี้เมื่อเราได้เงิน หนึ่งล้านบาทแรกแล้ว หากเราอยากได้ล้านถัดไป หรือก็คือจาก หนึ่งล้านบาทไปเป็น สองล้านบาท ภายใต้เงื่อนไขการใช้เงินลงทุนต่อเดือนเท่าเดิม และอัตราผลตอบแทนที่คาดหวังเหมือนเดิม แต่ต่างกันตรงที่เรามีฐานเงินลงทุนเดิมของ หนึ่งล้านบาทอยู่ ลงทุนเดือนละ สองพัน บาท ระยะเวลาที่ใช้ ห้าจุดเก้า ปี ลงทุนเดือนละ สี่พัน บาท ระยะเวลาที่ใช้ ห้าจุดสอง ปี ลงทุนเดือนละ แปดพัน บาท ระยะเวลาที่ใช้ สี่จุดหนึ่ง ปี ลงทุนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ระยะเวลาที่ใช้ สามจุดแปด ปี จะเห็นได้ว่าระยะเวลาในการสร้างล้านที่สองนั้นลดลงจากล้านแรก ดังนั้นคำพูดที่ว่าเงินล้านต่อไปจะเกิดขึ้นได้เร็วกว่าล้านแรก นั่นคือเรื่องจริง ซึ่งเบื้องหลังที่ทำให้ล้านถัดไปของเรามาถึงเร็วกว่าล้านแรก นอกจากวินัยในการลงทุนอย่างต่อเนื่องแล้ว อัตราผลตอบแทนทบต้นที่สูงก็เป็นอีกตัวช่วยสำคัญ แต่ก็ต้องหมายความว่า ยิ่งผลตอบแทนสูง ความเสี่ยงของการได้มาซึ่งผลตอบแทนนั้นก็สูงตามไปด้วย นอกจากนั้น ถ้าเรามีเงินลงทุนสะสมสูงแล้ว การใส่เงินลงทุนต่อเดือนก็อาจลดความสำคัญลงไปเรื่อยๆ หากเราลองเปรียบเทียบการสร้างเงิน หนึ่งล้านบาทไปเป็น สองล้านบาท กับการสร้างเงิน สี่ล้านบาทให้เพิ่มไปเป็น ห้าล้านบาท ภายใต้อัตราผลตอบแทนที่เราคาดหวัง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยที่ไม่ใส่เงินลงทุนต่อเดือนลงไปเพิ่มเลย เงิน หนึ่งล้านบาท ไปเป็น สองล้านบาท ระยะเวลาที่ใช้จะเท่ากับ หกจุดเก้า ปี เงิน สี่ ล้านบาทไปเป็น ห้า ล้านบาท ระยะเวลาที่ใช้จะเท่ากับ สองจุดสอง ปี ซึ่งจะเห็นได้ว่าถ้าเงินต้นยิ่งมาก พลังของผลตอบแทนทบต้นก็จะยิ่งมากตามไปด้วย มาถึงตรงนี้ ถ้าในอนาคตมีคนถามว่าเงินล้านต่อๆไปมีโอกาสมาถึงได้เร็วกว่าล้านแรกจริงหรือไม่ เราก็คงตอบได้ว่าถ้าเราลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว ล้านต่อๆไปของเราก็จะมาถึงได้เร็วกว่าล้านแรกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้